ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับผมวันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์นะ วันศุกร์ ที่ยี่สิบสองนะวันศุกร์ที่ยี่สิบสองกันยานะ เฟซพิทักษ์พงษ์มณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะเราก็มาดูสูตรหวย รัฐบาลของเจ๊เขานะเขาส่งมาแล้วนะล่างนะวันนี้ล่างนะ บนลงให้ไปแล้วนะบนลงให้ไปแล้วนะครับผม บนลงให้ไปแล้วนะ อืมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ครับผม ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เอาไปเป็นแนวทางนะไปเป็นแนวทางนะเป็นไว้เป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะ ลอตเตอรี่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม วันนี้เจ๊เขาให้อะไรเออเขาให้มา สอง ศูนย์ แปด สองศูนย์ แปด หกนะสี่ตัวนะวันนี้ เจ๊เขาจับให้ สองศูนย์นะ สองศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ หกนะ เจ๊เขาจับให้สองตัวก่อนนะสองคู่ก่อนนะครับผมเพราะว่าเขาจะจับให้ทั้งหมดนะมันมีห้าคู่อ่ะ อันนี้หนึ่งสองคู่ก่อนนะไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน เจ๊เขาบอกงี้นะส่วนวิ่งนะวิ่งล่างเขาให้วิ่งสองนะ
นี่มันโอเลี้ยงชัดๆเลยนี่หว่า
วิ่งสองนะเห็นไหมครับ วิ่งสองนะ ดับนะวันนี้ เชเขาดับเก้าเลยนะเออ ตายละ ชนกับเลขดังเขาด้วย จะเอาอยู่ไหมเนี่ยงวดที่แล้วก็หลุดไปแล้วแต่เจ๊เขาบอกว่าปีนึงอ่ะมันจะหลุดประมาณสองสามครั้งนะ เออ ก็ลองดูนะ ว่าจะเอาอยู่ไหม ถ้าเกิดชอบเขาจัดนะเขาชอบเขาจัดนะครับผมเออไม่ต้องไปตามมันก็ได้เรียกดับนะ เออมันไม่มีอะไรแน่นอนแต่เจ๊เขาบอกว่า เขากล้าประกันเลยเขาบอกว่า ถ้าเกิดดับไม่อยู่งวดนี้เขาจะเอาออกเลยเขาจะไม่ลงให้เลยเลขดับนี่นะครับผมเขาบอกว่างวดที่แล้วมันหลุดไปแล้วนะครับผม โอเคครับผมตามนี้เลยนะตามนี้เลยนะตามนี้เลยนะ ล่างนะครับผมวันที่หนึ่งเดือนสิบหกหกนะ ตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะ วินนะครับผมมีสองศูนย์ แปดหกนะ จับสองตัวให้สองชุดก่อนมีสองศูนย์ศูนย์หกนะ เออสองศูนย์ศูนย์หก สองศูนย์ศูนย์หก เอาไปเป็นแนวทางไปเป็นแนวทางครับผม ไปดูนะดูนะอย่าลืมดูเจ้าอื่นเขาใส่ด้วยนะ ว่า
ถามเขาแหละเป็นใคร
ไอตัวไหนที่มันจะเป็นไปได้อะไรประมาณนี้นะว่าเออ แล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดมีเลขดับก็เอาไปตัดไปก็ว่ากันไปนะเออเป็นแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านเล่นให้มีสตินะครับผม เล่นให้มีสติแล้วสตังค์จะเหลือนะถ้าเกิดเล่นไม่มีสติสตังค์จะไม่เหลือนะครับผม ดูเขาดูเรา ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอ่ะเขาบอกเออ อันนี้ไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่าเป็นเป็นเป็นหวยสูตรเจ๊เขานะเขาเขาขายลอตเตอรี่แล้วก็ทำไว้ให้ลูกค้าเขาดูนะ มีเข้ามีหลุดครับผมมีเข้ามีหลุดนะ อันนี้วิ่งนะวิ่งล่างสองนะเจ๊ก็ให้วิ่งบนเมื่อเมื่อนะให้วิ่งอะไรเอ่ยน่าน่าจะเป็นให้วิ่ง วิ่งหกนะข้างบนข้างบนวิ่งหกนะข้างล่างวิ่งสองงวดนี้เลขคู่หมดเลยนะเลขคู่หมดเลยนะ คู่หมดเลยนะวันนี้ คู่หมดเลย คู่หมดเลยวันนี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะ วินสองศูนย์แปดหก จำให้สองศูนย์ศูนย์หกนะ ดับเก้านะดับเก้า ดับเก้านะงวดนี้ งวดที่แล้วดับหลุดนะ บอกกันตรงๆอ่ะ ไม่มีอะไรอ่ะ ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกนะ ย้ำเสมอถ้าเกิดเลิกได้ก็เลิกครับผม เพราะพวกนี้มันค่อนข้างจะใช้ดวงใช้วาสนาเยอะ ถ้าเกิดดวงวาสนาเราไม่ไม่ถึงก็ ลำบากอ่ะ <coughs> งวดก่อนนู้นอ่ะสังเกตได้เจ๊เขาเข้าบนเข้าล่างนะ ทั้งสองตัวสามตัววิ่งเข้าหมดเลยบางงวดที่แล้วอ่ะรู้สึกว่าจะเข้าแต่บนนะวิ่งเข้าแต่บนนะ ล่างก็หลุดนะ ล่างหลุดครับผม ล่างหลุด <coughs> บางวันนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางครับผมเอาไปเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ ลอตเตอรี่ก็มาแล้ว คนละใบสองใบ อืม อุดหนุนรัฐบาลนึกว่าอุดหนุนรัฐบาลช่วยรัฐบาล แล้วปีหน้าก็จะได้คนละหมื่นกันแล้วเนี่ย อืม ช่วยรัฐบาลหน่อย เงินมันก็จะกลับย้อนกลับมาหาเรา ทุกวันนี้โอ้ ลำบาก อะไรอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกันหมดเลย ตื่นเช้ามายังดีนะตอนนี้ปิด ปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้ว เออ ลูกสาวสอบก็สอบผ่านนะ คุยบอกกับเขาไว้บอกถ้าเกิด เกรดเกินสามจะเลี้ยงหมูกระทะ เออ โอ้โหสามจุดห้าเลย เป้าแตกเป้าแตกทะลุเป้าเป้าแตก เป้าแตกก็เลยต้องทำต้องทำทำตามสัญญาเดี๋ยวตอนเย็นก็ต้อง เออเลี้ยงเขาไป เหลือลูกชายอีกลูกชายเกรดยังไม่ออก เออกระตุ้นกระตุ้นหน่อยการเรียนกระตุ้นกระตุ้นหน่อยเออ อันนี้เราเราไม่ได้ว่าเราแบบว่าให้เขามีอะไรให้เขามีกำลังใจอ่ะ มีกำลังใจอ่ะ ไม่ใช่ว่าไปติดสินบนอะไรลูกอะไรประมาณนี้นะเราก็เออ อยากกระตุ้นเขาอีก อีกไปอีกนิดนึงอ่ะเพราะว่าเราก็ดูแล้วไอ้นี่มันก็ไม่ เยอะแยะอะไรมากมายอะไร เขาก็จะได้มีกำลังใจ ในการตั้งใจเรียนอะไรประมาณนี้นะครับผม เราก็ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน อืม ลูกใครเป็นยังไงมั่งก็ ผมก็ไม่รู้นะเหมือนลูกผมหรือเปล่าไม่รู้ อืมยังไงขอให้ มีลูกมีหลานที่ดีทุกคนนะเรียนเก่งๆรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้องนะ ให้เป็นเด็กดีทุกคนอ่ะ ให้เป็นเด็กดีทุกคน ครับผมอ้าวพูดเรื่องหวยนอกเรื่องไปถึงไหนแล้วเนี่ย เออ เอาครับเอาครับนะ ลองดูลองดูลองดูครับผม สองศูนย์ศูนย์หกนะสองตัว เจ๊เขาจับให้ ก่อนเลยประมาณวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้กดติดตามไว้เดี๋ยวจะลงชุดเต็มให้ นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมขอให้ มีเงินใช้กันทุกคนนะขอให้เฮงๆรวยๆมีเงินใช้กันทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ อย่าลืมกดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ